อาจารย์เฉลยตอนไหนนะคะรูปนิ้วอ่ะ
อ๋อเปิดนี้ก็ได้
อืม
ที่ทำเขาเรียกว่าธรรมจักรมุทรา
ค่ะ
ก็จะมีตำนี้อันที่สามอันเนี่ยอันที่สี่ก็คืออริยสัจสี่
อ๋อ
อริยสัจสี่ที่เป็นมือที่มีสี่นิ้วนะ
ที่มีสี่นิ้ว
นั่นแหละอริยสัจสี่ก็คือในเรื่องของอริยสัจสี่ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ค่ะ
คือธรรมะเรียกว่าธรรมจักรมุทราการเคลื่อนของกงจักรแห่งธรรม
อ
คือเป็นการบือก
ม
คือพวกว่า
เหมือน
อริยสัจมีสี่ข้อนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คืออะไรทุกข์คือก็คือทุกข์
อ๋อ
ทุกข์สมุทัยคือรู้ว่าเหตุให้เกิดทุกข์มันเกิดมาจากอะไรก็หาทางดับทุกข์ สมุทัยก็คือหาทางดับทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์นิโรธก็คือกลางๆหลุด
ปฏิจจสมุปบาท
นั่นแหละก็จะเหมือนกัน แต่ไอ้เรื่องนี้ก็ให้เราไปวิเคราะห์ทีนึง
อ๋อแต่ว่าไอ้สามก็คือสามนิ้วก็คือ